애터미!
네, 축하드립니다. 축하드립니다.
สวัสดีครอบครัวชาวอะโทมี่ทั่วโลกทุกคนนะครับ ผม New Imperial Master ปาร์ค ดงชอนครับ พวกเราทุกคนนั้นฝันจะสำเร็จใช่ไหมครับ แต่คำว่าสำเร็จนั้นไม่ได้ใช้แค่ความพยายามนะครับ ต้องใช้ทั้งความพยายามและโชคชะตาไปด้วยกันอะโทมี่ให้โชคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตกับผมเลยครับ วันนี้ที่ตรงนี้ไม่ใช่แค่เพราะความพยายามของผมคนเดียว มากกว่าผมนั้นมีนักธุรกิจรุ่นพี่ที่ได้ดำเนินงานมาก่อนผม เขาได้สร้างวัฒนธรรมอะโทมี่ไว้อย่างดี มาเลยทำให้ผมเชื่อในผลลัพธ์ที่จะตามมาครับ ด้วยแรงของการร่วมแรงร่วมใจพาให้ผมมาอยู่ที่จุดนี้ ทั้งสปอนเซอร์ทั้งหมด partner สายงานพี่น้องทุกคน พวกเขาเหล่านี้ทำให้ผมมีพลังมาถึงจุดนี้ได้ ขอบคุณมากครับ ก่อนที่ผมจะมาเจออะโทมี่ชีวิตผมเป็นเหมือน roller coaster ครับ พาสมาชิก10 กว่าคนภรรยาที่ฟังเสียงของเพื่อนแม่บ้าน ใส่สูทนั่งรถเมล์วันละ4 ชั่วโมงแล้วก็ไปต่อรถใต้ดิน เห็นเขากำลังล้างจานอยู่ในร้านอาหาร พอเห็นตอนนั้นก็คิดว่าทำไมฉันถึงเป็นแบบนี้นะ การมีชีวิตอยู่คืออะไรกันนะ ตั้งแต่วันนั้นผมไม่เคยได้นอนเลยครับ คิดแต่ว่าพรุ่งนี้จะทำอะไรลูกๆจะเป็นยังไง ถ้ามีใครป่วยสักคนจะทำยังไง ตอนแรกผมมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้เยอะมากครับทำให้นอนไม่เคยหลับสนิทเลยสักครั้งเดียว ไม่มีความหวังอะไรอายุก็มากขึ้น ไม่รู้วิธีอะไรเลยด้วย แต่ตอนนั้นผมก็ได้เจอกับอะโทมี่เหมือนพรหมลิขิตครับ ตอนผมล้มเหลวจากธุรกิจอื่นก็ได้รับคำเชิญชวนมาอะโทมี่นะครับ ตอนนั้นผมพูดว่าจะไม่ทำธุรกิจเครือข่ายอีกแล้ว แต่พอผ่านไป1 ปีผมได้ลองใช้สินค้าอะโทมี่ พอตอนนั้นล่ะครับ ผมก็รู้เลย พอได้ใช้ผ่านไป1 ปีอะโทมี่ไม่ใช่ธุรกิจเครือข่ายที่ขายของอย่างเดียว แต่เป็นธุรกิจที่ต้องซื้อด้วย ซึ่งบริษัทที่ทำให้มันเป็นจริงได้หนึ่งในนั้นก็คืออะโทมี่ บริษัทที่รักษากฎระเบียบ เพราะเป็นงั้นอะโทมี่ก็เลยสำเร็จอย่างที่เห็นมาตลอดครับ ทุกคนครับ ในเวลาที่ความลำบากกำลังเข้าใกล้มาทุกที ให้หันกลับมามองดูตัวเองจริงๆดูสักครั้งนะครับ ว่าทำไมเราถึงอยากจะสำเร็จ ก่อนผมจะสำเร็จ ทุกคนถามผมว่าทำไมต้องทำอะโทมี่ทำไมต้องหาเงินทำไมต้องอยู่แบบนี้ ผมอยากหาเหตุผลให้ได้นะครับ เหตุผลที่ต้องสำเร็จของผมคือ เพราะทุกอย่างมันเจ๊งไปหมดแล้ว และสิ่งสำคัญคือครอบครัวผมครอบครัวที่ผมรัก ผมต้องหาเงินอีกเพื่อความต้องการเหล่านั้นของตัวเอง เช้าวันหนึ่งครอบครัวเรานั่งกันอยู่ริมถนน ภรรยาพูดกับผมว่าที่รัก เราจะทำอะไรกันดี ที่รักอยากจะทำให้พวกเราอยู่ดีกินดีไม่ใช่เหรองั้นก็ลองทำใหม่ดูอีกครั้งสิเขาว่าอย่างนั้นน่ะนะครับ แม้ว่าต้องตื่นแต่เช้า ไปทำงานที่ร้านอาหารทุกวัน แต่ภรรยาไม่เคยบ่นว่าเหนื่อยให้ผมฟังสักคำมันทำให้ผมอับอายเลยครับ แต่พอบอกว่าจะทำอะโทมี่ทุกคนก็ไม่ชอบแล้วก็ไม่สบายใจ แต่เขาก็ไม่ได้ต่อต้านนะครับ แต่ผมเห็นสิ่งหนึ่งที่แน่นอนแล้วครับในตอนนั้นผมจะซื้ออะโทมี่อะโทมี่ให้โอกาสกับทุกคนไม่ว่าใครก็ตาม เงินล้านวอนผมไม่ชอบเงิน2 ล้านวอนผมไม่ชอบ ภายใน5 ปีนี้ ที่ผมทำอะโทมี่ ผมจะหาเงินให้ได้300 ล้านวอน500 ล้านวอนให้ได้ผมมั่นใจตรงนั้นผมจะพาเป้าหมายผมวิ่งไปเพื่อภรรยาและลูกๆที่รักของผม ในฐานะหัวหน้าครอบครัวผมจะเป็นรั้วที่แข็งแรงให้ได้เพราะผมเจอการปฏิเสธนั่นทำให้ตั้งแต่วันนั้นผมเลยทำงานอย่างเอาเป็นเอาตายครับ ทุกคนเขียน life scenario ไหมครับ ทำไมฉันต้องทำมันให้ได้ เพราะฉันมีครอบครัวที่รักมีลูกหลานอยู่ยังไงล่ะ มีพ่อแม่อยู่คิดถึงตอนตัวเองแก่สิครับทุกคนมีคนที่ตัวเองรักทำไมทำงานนี้ท่านประธานบอกว่าคนนั้นไม่มีความรักนะครับคำนี้มันใช่สุดๆเลยความจริงผมคิดว่าการปฏิเสธทำให้ผมผ่านงานนี้ได้ครับ แค่คำปฏิเสธพวกนี้อาจจะทำให้คุณเกิดจิตใจที่อยากจะยอมแพ้ขึ้นมา ทุกคนสามารถทำได้อย่างไม่รู้จบสร้างการปฏิเสธให้เป็นพลังขึ้นมา ถ้าไม่มีพลังค่อยยอมแพ้ และไม่ต้องรีบเร่งทำนะครับให้ตามกฎที่มีอยู่ ถ้าคุณได้วางเป้าหมายตอนสำเร็จเอาไว้แล้ว ไม่ต้องมองข้างมองหลังนะครับวางไว้เลยครับจะอีก5 ปี10 ปีไม่ต้องมองข้างมองหลัง อะโทมี่สร้างแต่คนที่สำเร็จออกมา จริงๆนะครับ คนที่สูงเท่านั้นที่สำเร็จและคนที่เรียนรู้มาเยอะเท่านั้นที่จะสำเร็จถ้าอย่างนั้นมันจะไปสนุกได้ยังไงตอนอะโทมี่เกิดขึ้นแรกๆมีแต่ยาจกมารวมกันมีแต่พวกเรียนจบแค่ชั้นประถมเท่านั้นครับมารวมกันอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีแต่คนที่อายุมากแบบผมแล้วก็ตัวเล็กๆแบบผมมาอยู่ตรงนี้ ทุกคนครับ พวกกฎระเบียบที่ทุกคนต้องรักษาไว้ ให้สำเร็จระหว่างที่อยู่บนโลกนี้กฎที่คุณต้องรักษาไว้มันจะออกมาเป็นผลงานเรื่อยๆแบบไม่มีวันหมดเลยล่ะครับแล้วกฎระเบียบคืออะไรคืออะโทมี่ที่สร้างผู้บริโภคครับ ต้องสร้างผู้บริโภคถึงจะมีคะแนนเหรอครับใช่ครับต้องสร้างผู้บริโภคนั่นแหละครับคือกฎเหมือนกับที่เขาบอกว่าพอน้ำมาเรือก็ลอยขึ้นมาต้องอดทนครับนั่นคือกฎอย่างที่สองทุกคนมีครอบครัวที่รักใช่ไหมล่ะครับ แล้วทำไมเราถึงมีชีวิตอย่างสบายอยู่คนเดียวล่ะครับ ผมที่เริ่มทำอะโทมี่เพราะคิดถึงครอบครัว ผมเลยจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาดถ้าผมทำมันแล้วผมจะมีข้อโต้แย้ง ได้หรือไม่ได้ครับผมไม่เคยมีใครชอบสักคนเลยครับไม่ว่าจะส่งข้อความไปหรืออะไรก็โดนปฏิเสธหมด แต่ผมมั่นใจและเชื่อว่ายังไงเขาก็ซื้อ ผมเลยตั้งใจทำอยู่อย่างนั้น และเพราะมีคนที่สร้างยอดขายขึ้นมาคือการสร้างผู้บริโภคเพราะงั้นขยันทำเถอะครับผมจัดการชีวิตที่ผมอยากจะทำให้สำเร็จ เพราะผมอยากจะใช้ชีวิตที่เหนือกว่าใครทุกคนเป็นตัวเอกครับแต่ละคนอยากสำเร็จกับอะโทมี่ไหมครับ อยากเป็นผู้นำที่น่านับถือไหมครับก็ทำให้เหมือนพระเยซูสิครับทุกคนชอบคนแบบไหนกันครับ แล้วไม่อยากจะเป็นคนแบบนั้นกันเหรอว่าไง พอทุกคนได้เป็นคนแบบนั้นแล้วคนรอบตัวของคุณก็จะชอบคุณเองนี่แหละครับคือประสิทธิผลการเป็นผู้นำ หลายครั้งที่ต้องแบ่งปันต้องคอยตั้งใจฟังต้องคอยปลอบ ต้องคอยเอ็ดแล้วถึงจะจับมือผ่านมันไปได้เวลานั้นที่ทำให้ partner หลายคนหล่นหายไป ต้องจับมือสปอนเซอร์ผ่านไปด้วยกันนะครับทำไมการขายแปรงสีฟันยาสีฟันมันถึงยากอย่างนั้นไม่มีอะไรยาก ทุกคนจับโอกาสนั้นไว้แล้วก็ต้องจับไว้ให้ดีๆสิครับ อย่าให้หลุดมือ เพราะงั้นทุกคนต้องเป็นคนคนนั้นให้ได้ก่อนนะครับ เป็นลูกรักที่พระเจ้าสร้างให้ได้ก่อนทุกคนคือลูกรักที่พระเจ้าสร้างกันทุกคนครับ ร่วมแรงร่วมใจกับอะโทมี่ แล้วจับมือกับเหล่า partner ทำไปตามแผนได้เลยนะครับ แล้วสิ่งที่จะได้ตามมานั่นจะเป็นตำแหน่งอิมพีเรียลนี่แหละครับมันจะมาเองครับแบบผมนี่ไง คุณต้องเชื่อในสิ่งนั้นก่อน ทุกคนครับ เราทุกคนในนี้มาสำเร็จด้วยกันเถอะครับทำนะครับมาสำเร็จไปด้วยกันชนะด้วยกันไปด้วยกันนะครับอะโทมี่สู้สู้